ปราจีนบุรี กางจ้องให้น้องทุเรียนกันกระรอกเจาะ ไอเดียเก๋กางร่มที่ทำจากฟิวเจอร์บอร์ดให้ลูกทุเรียนเพื่อป้องกันกระรอกมากัดเจาะสร้างความเสียหายสามารถลดการสูญเสียได้ผลดี ทำให้ยิ้มได้เพราะมีกำไรเพิ่มจากส่วนที่ถูกกระรอกทำลาย คุณสุขฤทัยหรือบีส ชาลีปะทัง เกษตรกรสาววัย 39 ปี เจ้าของสวนกิติศักดิ์ที่ยังมีตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี พ่วงท้ายดีกรีปริญญาตรี วันนี้มีความสุขอยู่กับสวนทุเรียนบนเนื้อที่ 5 ไร่ กับทุเรียน 120 ต้น กำลังออกลูกออกผลสร้างรายได้ปีละนับล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ หลังต้องต่อสู้กับเจ้ากระรอกน้อยที่คอยเจาะคอยแทะทุเรียนที่ใกล้จะตัดมานานหลายปี จนมาพบหนทางที่จะเอาชนะเจ้ากระรอกตัวน้อย แต่มีฤทธิ์ที่สร้างความเสียหายได้มากมายอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งในแต่ละปีกว่า 40 เปอร์เซ็น หรือเกือบครึ่งกับอายุทุเรียนที่ใกล้ตัด ทั้งหมอนทอง ชะนี พวงมณี และก้านยาว ถูกกระรอกเจาะเสียหายร่วงหล่นลงตามโคนต้น หมดปัญญาสู้รบแม้จะคอยนั่งเฝ้าโคนต้นเพื่อไล่ เคยใช้ถุงห่อ แต่นอกจากจะมีราคาแพงและต้องจ้างคนห่อถุงละ 5-7 บาทแล้ว ยังทำให้ทุเรียนไม่โต สีไม่สวย เพราะเป็นเหงื่อ จนมาพบวิธีแก้ปัญหาดังกล่าวของชาวสวนชุมพรที่ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดแบบอ่อนมาบังไม่ให้กระรอกไต่ลงไปเจาะทุเรียน ก็เลยลองทำดู แต่ฟิวเจอร์บอร์ดแบบอ่อนหายาก จึงใช้แบบทั่วไปค่ะ โดยนำมาตัดขนาดกว้างยาว 1 ฟุต เจาะรูตรงกลาง นำขึ้นไปสวมที่ก้านเหนือลูกทุเรียนเหมือนกางร่ม จนเป็นที่มาของคำว่ากางร่มให้ทุเรียน เป็นนวัตกรรมง่ายๆที่ได้ผล สามารถลดการสูญเสียจากถูกกระรอกเจาะได้ 100% ค่ะ แต่ที่ทำหลายสีเพราะคิดว่าอาจสร้างความสับสนให้กระรอกจนไม่กล้ามากิน ตกใจสีสัน ไม่คิดว่าจะเกิดเป็นความสวยงามแปลกตา ซึ่งขณะนี้ได้เร่งทำเพื่อให้ครบทุกต้นให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อให้ทุเรียนปลอดภัยจากการถูกกระรอกเจาะและเพิ่มรายได้จากส่วนที่ต้องเสียไปในแต่ละปี ที่สำคัญฟิวเจอร์บอร์ดยังมีความคงทน สามารถนำกลับมาใช้ได้ถึง 2-3 ปีเลยทีเดียวค่ะ คุณสุขฤทัยหรือบีส ชาลีปะทังบอกด้วยว่าหากเกษตรกรทำเช่นนี้จะสามารถลดความเสียหายลงได้ พร้อมกับบอกว่าทุเรียนที่สวนกิติศักดิ์จะตัดก็ต่อเมื่อแก่เต็มที่ ซึ่งทุกลูกก่อนจะตัดขึ้นไปเคาะทุกครั้ง ถ้าไม่จัดไม่แก่จะไม่ตัดมาขายโดยเด็ดขาดค่ะ ใครที่สนใจอยากกินทุเรียนกางร่มของปราจีนบุรีแท้ๆ ก็ลองติดต่อสั่งจองกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 084 771 7211 จะได้ไม่ผิดหวัง เพราะมีบริการส่งถึงบ้านค่ะ
พอจะเริ่มแก่มัน
เนี่ยแหละ
การกระรอก
โอ้โห
จอมทำร้ายมันจอมทำลายเรา
มันจอมทำลายเลย
นี่มันกินในภูงเลยนะเนี่ยนะ
ใช่
ครับ
มันกินแค่นี้นะคะ มันไม่กินทั้งลูก
ลูกเรากินแค่นี้เอง
ใช่ แล้วก็ไปกินลูกใหม่
เดี๋ยวบางที
แล้วบางทีนี่นั่นกิน
มันกินก่อน แล้วมันมาแทะต่อแล้วมัน
กินแล้วก็มาต่อ
อ่า
มาต่อเนี่ยมันมาต่อ
ใหม่อยู่ไง
ใช่
เพราะปกติแล้วหนูจะไม่ค่อยตัดมันมึงอยากกินกินไปเลยลูกหนึ่ง
มันนิสัยไม่ดี กินแล้วก็ทิ้ง
นี่มาดูต้น
เป็นวิธีการที่ตกแต่งต้นพอดี
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราทางความคิดนี่เริ่มมาจากไหนฮะตอนแรกอ่ะ
เริ่มมาจากนี่แหละกระรอกมันเยอะนี่แหละค่ะ แล้วเราปีเนี้ยคือ
อืม
เราใช้ถุงเนี่ยมันไม่ไหว ค่าต้นทุนมันสูงจริงๆ ถุงเพิ่มขึ้นเป็นกิโลละ100แล้วเราก็ต้องมาเสียค่าห่ออีกลูกละ5
อืม
ถึง 7 บาท
อืม
มันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูง เราก็คิดว่าแล้วถุงมันใช้ได้แค่ปีเดียว
อ่าฮะ
ก็เลยมาศึกษาดู มาดูจาก YouTube มั่งอะไรมั่ง ก็มีทางที่ว่าชมรมทุเรียนเนี่ยทางจันทร์เอ้ยทางชุมพร
ครับ
เขาก็ทำแต่เขาใช้โฟมบอร์ด
ครับ
ซึ่งมันเราไม่รู้จะไปหาตรงไหน ราคามันสูง
อืม
เราก็เลยมาลองดูซิว่าเออเป็นฟิวเจอร์บอร์ดดีกว่าไหม แล้วสีสันมันเยอะ ก็เอามาทุกสีสันมาเลย
อืม
ก็มาตัดเองต้นทุนตกอยู่ที่ใบหนึ่งประมาณชิ้นหนึ่งประมาณ3.50
อืม
บาท แล้วก็คิดว่าเราใช้แค่ช่วงเนี้ย มันแค่อีกเดือนกว่าๆที่ทุเรียนเราจะ
อืม
สามารถแก่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
ก็สามารถเก็บเอาไว้ใช้ปีหน้าได้
อืม
ก็เลยเกิดความคิดนี้ขึ้นมา แล้วก็เลยมาลองดูมันก็ได้ผลจริงค่ะ
อืม อืมแล้วผลที่ตลอดแล้วนี่เราสามารถลดปริมาณของเสียลงได้ขนาดไหนฮะ
ก็ได้เยอะเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเราแต่ส่วนหนึ่งที่ว่ามันยังไม่ทันเงี้ย มันก็จะมีที่ จกกินบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
อืม
เราก็ดูจากต้นที่เราทำแล้วเนี่ย เออมันได้ผล
อืม
มันก็ลดปริมาณที่แทบจะไม่มีเลย ที่ว่ามันจะมาเจาะหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
10 ต้นได้แล้วมั้งคะ
20ต้นแล้วประมาณทั้งหมดกี่ต้นของสวนเนี่ย
ต้นที่เป็นลูกแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ40ต้นค่ะตอนเนี้ย
ได้ครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ประมาณครึ่ง
ก็สามารถเพิ่มรายได้ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งที่สูญเสียไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อย่างหนึ่งอะ
ฮะ คือดูหนามก่อน
จะดูที่หนามค่ะ ดูหนามดูร่องน้ำดูแกนกลางเขาเรียกแกนกลางในทุเรียน
อืม
ถ้าแกนกลางในเนี่ยมันหนา มันหนาที่เขาแบบเวลาผ่าแล้วฝานออกไปอีกนั่นน่ะไม่ใช่ของปลาจีนเพราะของปลาจีนไม่มีแกนกลาง
อ๋อ ไม่มีการกลาง
ใช่
อืม
เนี่ยค่ะ ข้อการ
คือของเรานี่ตัดคือต้อง100%ถึงเคาะได้ทุกลูก
ของเรา100%ค่ะ ตัดเราเคาะทุกลูก ขึ้นต้นเนี่ยจะสูงแค่ไหนเคาะทุกลูกค่ะ ไม่มีการประมาณการ
อืม
แต่ถ้าเป็นทางที่อื่นน่ะเขาจะดูจากแค่ตัดหางทุเรียนก็คือลูกเล็กผ่าดูว่าเนื้อใช้ได้แค่นั้นเอง
อืม อืมโอเค
News24 สถานีประชาชน ธนปกรณ์ วิศวมิตร ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน